ก็จะ สามารถชมวิวได้ประมาณนี้เลย ถ้าใครมาพักห้อง นี้นะคะ เบอร์หนึ่งคือเธอ หมึกสายตัวเล็ก ไม่เคยได้หมึกสายเลยค่ะว้าว
ファミリーコンピュータ。
สวัสดี Fin A Dii นี่คือทางเข้าเจ๊นันโฮมสเตย์นะคะ วันนี้เราจะมาพักที่นี่กัน เจ๊นันโฮมสเตย์เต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  เจ๊นันมีจุดนี้ให้ขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ หวัดเสียวเลยวันเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานของเจ๊นันโฮมสเตย์นะคะ นอกจากรีสอร์ทแล้วก็มีบริการตกปลาที่สะพานได้ แล้วก็มี ดำน้ำ บริการดำน้ำ ราคา 4,000 บาทต่อ 6 คนนะคะ เป็นทริปออกไปดำน้ำ นี่เราเดินมาดูสะพานปลาของเจ๊นันโฮมสเตย์นะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งพักหลบแดดได้ สะพานนี้ ก็แข็งแรงค่ะ แล้วก็สะอาด สะพาน เป็นท่าเรือใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำก็ค่อนข้างลึกนะคะ แต่ความสะอาดเนี่ยไม่แน่ใจเลย <laughs> โอเค แต่เชื่อว่าน่าจะมีปลา เพราะว่ามีเรือประมง เข้า ตลอด ห้องของเรานะคะ ชื่อห้องหมึกกล้วยค่ะ เป็นห้องที่ประหยัดที่สุดของที่นี่นะคะ ก็คือราคา 1,000 บาทต่อคืนนะคะ มีทีวี แล้วก็มีตู้เย็นค่อนข้างใหญ่นะคะ โอเคเลย มีน้ำดื่ม 2 ขวด ผ้าเช็ดตัว กระดาษทิชชู่ มาดูห้องน้ำกันนะคะ นี่ ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตรงนี้เป็นโถงทางเดิน ด้านหน้าก็จะมีโต๊ะนั่ง ตรงนี้เป็นห้อง 4 คนนะคะ ที่จะอยู่ใกล้กับถนน นี่เป็นบ้านปลานะคะ ห้อง 4 คน ห้องนี้ราคา 1,800 นะคะ แต่ว่าอาจจะมีปรับราคาขึ้น สอบถามราคาใหม่ได้กับทางเว็บไซต์นะคะ เป็นตู้เย็นใหญ่ แล้วก็มีทีวี มีแอร์นะคะ ห้องใหม่มาก 1,800 บาท นอนได้ตั้ง 4 คนเลยแหละ อันนี้ในส่วนของห้องน้ำนะคะ โอ้ ไฟ LED ด้วย ห้องน้ำใหม่แล้วก็สะอาดมากนะคะ มีแยกส่วนแห้งและส่วนเปียก นอกจากห้อง 4 คนแล้วนะคะ ยังมีห้องขนาด 3 คนด้วย ราคา 1,500 บาทนะคะ นี่เป็นห้องพักบ้านหมึกกระตอยนะคะ นอนได้ 4 คนเสริมได้ 2 คนนะคะ ราคา 2,500 บาท ห้องน้ำค่อนข้างใหม่แล้วก็สะอาดนะคะ เหมือนห้องนี้เพิ่งจะทำ มี rain shower ด้วย มีเครื่องทำน้ำอุ่น เพดานสูง สะอาด ห้องข้างๆเป็นห้องปลาเก๋ยนะคะ ราคา 2,800 บาท สิ้นเดือนอาจจะมีปรับราคาขึ้นนะคะ ห้องอินทรีกับห้องฉลามราคาเท่ากันนะคะ 4,500 บาท มีระเบียง นั่งเล่นด้านบน พักได้ 7 คนอันนี้เป็นห้องแบบ 7 คนนะคะ ราคา 4,500 บาท มีทีวี แล้วก็ด้านนอกเป็นวิวทะเล นี้เป็นห้องน้ำนะคะ มี rain shower ด้วย สุขภัณฑ์ใหม่สวยแล้วก็ยังสะอาดอยู่นะคะ ถ้าปวดห้องน้ำพร้อมกันก็แนะนำเป็นห้องข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะกดดัน มีแมวด้วย <laughs> อ๋อ อันนี้มีดาดฟ้าส่วนตัวด้วยนะคะ ห้องปลาอินทรีก็จะสามารถชมวิวได้ประมาณนี้เลย ถ้าใครมาพักห้องนี้นะคะ แล้วก็มีตู้เย็นข้างบน แล้วก็มีซิงค์อันนี้เป็นวิวจากห้องอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ห้อง7คน 4,500 ที่มีดาดฟ้าด้านบน สามารถขึ้นมาเทควิวปาร์ตี้ได้ อันนี้เป็นห้องประเภทห้องเรือนะคะ ห้องเรือเล็ก ห้องนี้ราคาประมาณ 1,500 บาท มีแอร์นะคะ แล้วก็ตู้เย็นโอเค นี่ก็คือจะเป็นวิวทะเลนะคะ เหมือนอยู่ในเรือเลย ทำมาจากเรือจริงๆเลย มีห้องน้ำแยกออกไป ต้องเดินไปนิดนึงค่ะ ห้องพักมีแบบเรือด้วย ก็คือจะได้วิวทะเล 1,600 บาท สำหรับ2ท่านรวมอาหารเช้านะคะ ห้องตรงนี้นะคะ เป็นห้อง 15 คน เราไม่ได้เข้าไปถ่ายนะคะ เพราะว่ามีลูกค้า สำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะ เราก็สั่งจากร้านแวะมาจุ่มแสมสารอีกแล้ว นี่ดิ สุกี้แห้งน่ากินมากอะ่ะ แล้วก็ ตำยำปูม้า เหมือนเดิม ติดใจอะ่ะ แล้วก็คอหมูย่างไม่มัน เขาไม่มันจริงๆนะ ดูดิ ตับหวาน ที่นี่นะ พวกน้ำตกตับหวานรสแซ่บคือดีงามค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว10 บาทอย่างนี้อีกแล้ว เยอะมาก กินได้2 คนเลยอะ นี่ หมดนี่เท่าไหร่นะ 340 เท่านั้นนะคะ บรรยากาศสะพานปลาตอนเย็นนะคะ ของเจ๊นันโฮมสเตย์แสมสาร ขอหมึกกระดองไซส์สวยๆ ว้าว สมาชิกมาตกกันเต็มเลย วันนี้อากาศดีค่ะ ฟ้าสวย ได้ยังคะ <laughs> เห็นใส่หน้าแล้วดูท้อแท้ <laughs> กลัวเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย สวยจังเลย ท่าเรือนี้มีที่นั่งนะคะ ให้สามารถมานั่งตกปลาได้ มีไฟรอบสะพาน อย่างนี้ มองเห็นไหมอะ มีไฟให้ นั่งกำลังดี แต่เสานี่เกะกะไปนิดนึงอะ
ตัดออกสิ
ว่าจะตัดออก <laughs> ไม่ได้เอาเลื่อยมา
เดี๋ยวออกแล้วก็เช็คแล้วนี่ วันท่วมมันนะ ตกตกหมึกมั้งน่าจะไปดูกับแม่เลย
ปีไปหาไฟบ้านคุณยายดีกว่า
เอาเลยเหรอ
<laughs>
ย้ายเขามั่งนะ
ไฟเขาอยากเยอะดีนะ <laughs> ไฟเราก็เยอะดูดีน้ำเขียวไปหมด อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ติดดูดแน่เลยว่ะ ติดอะไรสักอย่าง
ดูให้นั่นจะได้
ติดอะไรสักอย่างขึ้นมา
มึกนั่นแหละ
เบอร์หนึ่งคือเธอ
นั่นแหละ
หมึกสายตัวเล็ก
มันดิ้นหลุด
ไม่เคยได้หมึกสายเลยครับ
เดี๋ยวมันดิ้นหลุด
<laughs>
ได้
ค่ะหมึกสายค่ะ
โอ้
<laughs>
ตกปลา
ลง <laughs> ไม่ใช่ ลงเขียงเลยละไม่ใช่ ไว้ไหนดีอะฝากไว้ในนี้เลยนะ
นะ
ฮะ
นี่ของนี่
เบอร์หนึ่ง ได้แล้วค่ะหมึกสายลูกหมึกสาย <laughs> ถ่ายได้นะคะ
เห็นแล้วมันมา
<laughs>
พี่เขาตกได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนมันหลุดไปทีนึงมันกลับขึ้นมาอุ๊ยอุ๊ย
เออ อุ้ย <laughs> พ่นน้ำ
<laughs> กลับมาเอาใหม่ โอเค จะไปไหนเล่า <laughs> เฮ้ยมันปีนได้ นึกถึงเกาหลีเนาะ
เอาไปถ่ายกันบ้างเร็วเอากุ้งมา กุ้งมา โอ้โหมึกอยู่บนทะเลกุ้งมา
<laughs> นะได้แล้วหมึกช็อต <laughs> เอ้ยไม่ใช่น้องสิน้องได้ละ มีฝีมือเนี่ย
เดียวเอง
ว้าว
ชนตูด
อุ้ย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 
เนี่ยเดี๋ยวมันหลุด
อุ้ยอุ้ยหมึกสายวะน่ะ
หมึกหอมใหญ่ด้วย
หมึกหอม
<laughs> ติดหนวดนิดเดียวเอง
ถ่ายหน่อยเร็ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เกือบเลอะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เลยติดหนวดนิดเดียวเนี่ยจะขาดอ้ยู่แล้วนะ
เย <laughs>
A few moments later.
โอ้ น้องได้แล้วค่ะ นาได้แล้วนะคะ
แหมมือมาตลอดเลย
ว้าวจิ้มลิ้มมากค่ะ
ตัวเล็กอ่ะ
อ๋อหมึกใส่จิ้มลิ้ม
ตัวเล็กเอง
<laughs>
สายอ่ะ
พอดีคำ <laughs> อีว้าว
โอ้ยทวนเข้าเขาเลยอ่ะ เอาไปใส่ทวนกันเร็ว
โอ้ ได้แล้ว
ที่ได้
โอ้ได้แล้วคุณโอได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กอ้าย ตัวเล็กใช่ไหม
หมึกแว้น
หมึกแว้น
ทุกที
บริการทำฟรีเหรอคะ
ครับผม
บริการทำฟรีด้วย
ใช่ครับ
โอ้ถ้าตกได้บริการทำฟรีด้วย
ถ้าตกได้ทำฟรี น้ำจิ้มฟรีวาซาบิฟรี
ใจดีจังเลย
ซื้อมาเหมือนกัน
ครับ มันซื้อมาหมดแหละวาซาบิโชยุอะไรกันแต่ คือน้ำจิ้มผมทำขายไง
อ๋อ
เนี่ยหน้าตาก็จะแบบนี้ครับ
มีบริการทำฟรีค่ะ มีค่าน้ำจิ้ม50 บาท
ครับผม
แถมวาซาบิแล้วก็โชยุด้วย
ครับผม แถมผักด้วย
น่ารักนะเนี่ย แถมผักด้วย และให้สดๆแบบนี้
มาแล้วมาอีกอ่ะ หนูแกล้งลืมแล้วไปทวงได้ไหม
<laughs> ขออนุญาต อาจจะแถมความดำนิดหน่อย
ตาม
<laughs>
ตาไม่เคยกิน
อันนี้คือบรรยากาศตอนกลางคืนของเจ๊นันโฮมสเตย์นะคะ มีไฟตกหมึกให้สว่างไสว ทั้งตรงปลายสะพานแล้วก็ตรงหน้าที่พักด้วย ตรงนี้ก็หย่อนเบ็ดกัน ได้ไหมคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ ข้างหน้าได้กันหลายตัวแล้วนะ ไฟกลางคืนของห้องพัก ห้องปลาฉลามกับห้องปลาอินทรีนะคะ อันนี้คืออาหารเช้า ถ่ายอาหารเช้าให้ดูก่อน เป็นข้าวต้มแล้วก็มีปลาท่องโกนะคะ ต้มกุ้งข้าวต้มปลาข้าวต้มปลาหมึกนะคะ คือน้ำซุป พร้อมตอนประมาณ6 โมงเช้า มีขนมปังแล้วก็ที่ปิ้งรวมถึง แยมแบบตักแบบนี้แล้วก็น้ำร้อน มีกาแฟ โอวัลติน แล้วก็ แครกเกอร์ snack เล็กๆ ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดนะคะ หลายๆจุดมีกล้องวงจรปิดก็คือปลอดภัย นี่ก็ สำหรับมื้อเช้าของเรา แล้วก็นั่งดูเต็กเล้งไปแล้วก็ ทานอาหารเช้าไปนะคะ ข้าวค่อนข้างแข็งอยู่ <laughs> จะเห็นว่าตรงนั้นมีสะพานนะคะ สามารถเดินลงไปเล่นน้ำได้ ก็มีน้องปลากระบอกมาว่ายน้ำให้ดู เจ๊นันโฮมสเตย์นะคะ ก็เป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งในแสมสารที่เหมาะกับครอบครัวจะมาพักผ่อนกันนะคะ มีกิจกรรมมีตกหมึกดำน้ำ ว่างๆก็มาเที่ยวกันได้ ถ้าใครชอบก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Fin A Dii Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ